ดีเจเพชรจ้าเปิดตัวรักใหม่ น้องเนปจูน วัยห่าง ยี่สิบห้า ปีพ่อตาเพื่อนซี้หนุ่ม กรรชัย สวัสดีค่ะ แฟนๆ ทุกท่าน วันนี้เราขอพามาเกาะติดสถานการณ์หัวใจของคนดัง ที่กำลังเป็นที่จับตาอย่างมากในเวลานี้ นั่นก็คือดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัย ที่ล่าสุดสร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัวหวานใจคนใหม่ ชนิดที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ ความรักครั้งนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้าง เราไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ หลังจากที่หลายคนสงสัยสถานะความรักของดีเจเพชรจ้ามาพักใหญ่ นับตั้งแต่แยกทางกับอดีตภรรยานิวเคลียร์หรรษา หัวใจของพ่อม่ายลูกหนึ่งคนนี้ก็ดูเหมือนจะว่างมาโดยตลอด แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ทำเอาแฟนคลับยิ้มตามกันเป็นแถบเลย เมื่อควงสาวสวยหน้าคม น้องเนปจูน มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ งานนี้บอกเลยว่าออร่าความรักอบอวลไปหมด เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจดีเจเพชรจ้า ให้กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งค่ะ ความรักครั้งนี้ไม่ได้น่ารักแค่ตัวน้องเนปจูนเท่านั้น แต่ประเด็นที่สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากก็คือ ช่องว่างระหว่างวัยที่ห่างกันถึง ยี่สิบห้า ปีเต็ม ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดเลยค่ะ ยี่สิบห้า ปี ทันทีที่เปิดตัวคำถามยอดฮิตที่ตามมาคือดีเจเพชรจ้าไปเจอน้องเนปจูนได้อย่างไร และความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไร จนกระทั่งลงตัวกันได้ถึงเพียงนี้ ดีเจเพชรจ้าได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดว่า การเริ่มต้นมาจากโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะ จากการพูดคุยทักทายกันในเบื้องต้น ก็ค่อยๆพัฒนาความรู้สึกกันมาเรื่อยๆ จากคนคุยกลายเป็นคนรู้ใจ จนกระทั่งมั่นใจว่าคนนี้คือคนที่ใช่ และอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน จึงตัดสินใจเปิดตัวอย่างชัดเจน ไม่ปิดบังใดๆ เพื่อให้แฟนๆ ได้รับรู้ว่าหัวใจของดีเจเพชรจ้าไม่ว่างแล้วนะจ๊ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ น้องเนปจูนไม่เพียงแต่ได้พบกับดีเจเพชรจ้าเท่านั้น แต่เธอยังได้พบปะพูดคุยกับลูกชายสุดหล่อของเขาอย่างน้องไทก้าแล้วด้วยค่ะ ซึ่งดูเหมือนดีเจเพชรจ้าจะปลื้มปริ่มเป็นพิเศษ ที่น้องไทก้าเข้ากับน้องเนปจูนได้ดี มีการทำกิจกรรมร่วมกันบ้างแล้ว ถือเป็นสัญญาณที่ดีเยี่ยมว่าน้องเนปจูนสามารถเข้ากับครอบครัวของดีเจเพชรจ้าได้อย่างราบรื่น เรียกได้ว่าผ่านฉลุยทุกด่านสำหรับความรักครั้งนี้ค่ะ แต่ที่พีคสุดๆ และทำให้ดีเจเพชรจ้าถึงกับออกอาการหนาวๆร้อนๆ ก็คือการที่ได้รู้ว่าคุณพ่อของน้องเนปจูน นั้นเป็นเพื่อนสนิทกับซุปสตาร์ตัวพ่ออย่างหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยนั่นเองค่ะ ดีเจเพชรจ้าถึงกับเอ่ยปากแซวตัวเองกลางรายการเลยว่า นี่กูได้เมียเป็นลูกเพื่อนสนิทไอ้หนุ่ม กรรชัยเลยเหรอเนี่ย พร้อมกับยอมรับว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณพ่อของน้องเนปจูน คือเพื่อนซี้ของหนุ่ม กรรชัย มารู้ทีหลังก็อดหวั่นใจไม่ได้ กลัวโดนเพื่อนซี้แกล้งเอา ทำเอาคนฟังอดอมยิ้มไปกับมิตรภาพและความน่ารักของทั้งคู่เลยไม่ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากเจาะลึกเรื่องราวความรักของดีเจเพชรจ้ากับน้องเนปจูน ทางดีเจเพชรจ้าและน้องเนปจูน ก็ได้ควงกันไปเปิดใจในรายการแฉแล้วค่ะ ซึ่งเต็มไปด้วยโมเมนต์หวานซึ้งน่ารักน่ารัก และเรื่องราวสนุกสนุกๆที่มาที่ไปของความรักครั้งนี้ รวมถึงความรู้สึกของน้องเนปจูนต่อดีเจเพชรจ้า และการปรับตัวเข้าหากันของคนสองคนที่มีช่องว่างระหว่างวัยค่อนข้างมาก รับรองว่าแฟนๆที่ติดตามจะได้ฟินกันอย่างแน่นอน แถมยังได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของดีเจเพชรจ้า ในโหมดคนมีความรักอีกด้วยค่ะ ในตอนนี้เราก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อไปว่า ความรักของดีเจเพชรจ้ากับน้องเนปจูน จะดำเนินไปในทิศทางใด จะมีข่าวดีอะไรตามมาในอนาคตหรือไม่ แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามมากค่ะ ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับดีเจเพชรจ้าและน้องเนปจูนด้วยนะคะ ขอให้ความรักครั้งนี้ยืนยาวและมีความสุขมากๆเลยค่ะ